สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรกับพาพี่น้องเฮาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกตามเคยพี่น้อง เก็บมื้อละนิดละหน่อยไปพี่น้อง มื้อนี้ยายพรพามาเก็บเห็ดขี้เก่าเพิ่นพี่น้อง ฮอยเพิ่นเก็บไปแล้วเด้นี่ พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ฮอยเพิ่นตัดขาไปมีตั้งแต่อันขาใหญ่ๆ พี่น้อง <laughs> เพิ่นจ่งไว้ให้เฮากะขาน้อยแต่ว่างามเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นตัดไปพี่น้องดู ขามีแต่ขาใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ว้าว พุ้นน่ะพี่น้อง ยังอยู่กัน นี่ดอกเพิ่นงามงาม เอาเหี่ยมือพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ขาใหญ่ๆ เฮาคือได้เบิ่งขาใหญ่ๆ พุ้นพี่น้อง ไปเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บนเขาพุ้นน่ะ สั่นทิ้งลิงเลย เห็ดกำลังงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาอ้วนๆ พุ้นน่ะ อันเพิ่นตายแห้งก็มีเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ยื้อก็สิบ่ถึงละพี่น้อง เบิ่ง เอา เบิ่งแหน่ ยื้อบ่ถึง เอาไว้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยว มามุมนี้ซะก่อน ขึ้นไปเลยนี่ เบิ่ง สิเอาแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดอกใดบ่งามยายพรจะปล่อยเลยล่ะค่ะเด้อ อันนี้กะคนเก็บล่ะพี่น้อง เพิ่นสิฮู้ดีว่าเห็ดสิกินได้กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ถ้ามันงามยายพรก็บ่ผ่านดอกพี่น้อง เอาเบิด เบิ่งแหน่ ถ้าดอกใดบ่งามข้อยก็จะขอผ่านล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วนี่พี่น้อง เอา ค่อยก้าวขึ้นพี่น้อง เบิ่งดูนี่ โอ้ย เห็ดมื้อนี้มางามคักแท้นี่ พุ้นน่ะ ขาเห็ดแหม เอาพี่น้องเลย ซุมมื้อนี้เพิ่นเฒ่า เพิ่นแห้งพี่น้อง เอา มามุมนี้บาดทีนี่ หาแต่ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ เป็นตาแซ่บนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขาเห็ด มื้อนี้อวดขาเห็ดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ยายพร นี่ถ้าเห็ดเพิ่นบานพี่น้อง ถ้าเห็ดเพิ่นบานแล้วเริ่มบานแล้วเพิ่นสิดอกใหญ่เป็นตาเก็บเป็นตาแซ่บ พุ้นน่ะ เอา เห็นบ่ เห็ดก็ยังคงสวยงามอยู่ เบิ่ง เพิ่นอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง งามงาม เบิ่งดู พุ้น ดึงออกมามีแต่อันงามๆ มามุมนี้เลยพี่น้อง พุ้น อันนี้เพิ่นเฒ่า อันใดเพิ่นเฒ่าแห้งเหี่ยวปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อของปีหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะปีหน้าเฮาก็สิได้กินซุมเพิ่นเหี่ยวเพิ่นแห้งนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งเพิ่นเหี่ยวเพิ่นแห้งเบิดตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ข้อยสิพาเบิ่งขาเห็ดหม่องนี้ เบิ่ง อลังการงานสร้างคักบ่ นี่คือขาเห็ดพี่น้อง <laughs> ป๊าด เบิ่งสามสี่ดอกนี่ นี่ อันนี้หม่องนี่พันธุ์ใหญ่เด้พี่น้อง นี่คือพันธุ์ใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งดู อ้วนใหญ่ นี่คือพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ พุ้น พี่น้องเอ้ย แต่ละดอก มันสิบ่อัน ประมาณ 10 กว่าดอก สิบ่ได้เคิ่งโลพุ้นบ่พี่น้อง เป็นแนวนี่พุ้นน่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ เบิ่งดู ขออวดขาเห็ดซะดอกมื้อนี่ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย โพดพ้อความงามเห็ด สี่ห้าดอกแกงอิ่มหมดตัวนี้ ใส่ผักหลายๆ ไปพี่น้อง ยายพรจะพาขึ้นให้เบิ่งพุ้นน่ะ ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอเคเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่ง ขนาดเขาแปนปานหัวล้านเด้นี่พี่น้อง เพิ่นก็ยังดอกใหญ่ปานนี้พี่น้องดูพุ้น ความสวยงามเบิ่งแหน่ ขาเพิ่นงามงาม พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดไข่งามคักบ่ เห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่ นี่พี่น้อง ยายพรสิไปเฮ็ดน้ำพริก พี่น้อง พ้อเห็ดไข่ โอ้ย ดีใจ จะได้ทำน้ำพริกแล้วค่ะ อันนี้คือเห็ดไข่ในต่างแดนพี่น้อง นี่ นี่ ดอกเพิ่นสิออก คือสีเดียวกับบ้านเฮาแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่หอมคือบ้านเฮาปานใดเด้ เพราะว่าดอกเพิ่นอวบจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่แหละเห็ดไข่พี่น้อง กินได้ เห็ดตัวนี้กินได้ เห็ดไข่บ้านเฮาเลย นี่พี่น้อง นี่ มุมนี่เพิ่นสิออกทุกปีนี่ เบิ่ง ได้สามดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายพรเดี๋ยวหาหมู่เพิ่นกันได้เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็ดมื้อนี้แต่มันงามคัก พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง งามคักบ่ พุ้นน่ะ เห็ดสวยๆ งามๆ นี่ พุ้นพี่น้อง ยายพรพาไปเก็บดอกใหญ่ๆ อวบๆ อ้วนๆ พี่น้อง อยากเห็นขาใหญ่ขาอวบต้องมาหายายพรพี่น้องเอ้ย ได้แต่ว่าปาดคำเดียวพี่น้อง เห็ดงามคักงามแน่ เห็ดงามปานนี้ พี่น้องเอ้ย ยายพรสมโชคดีคักแท้นี่ โอ้ย เห็ดงามอลังการพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ดอกใดน้อยข้อยก็สิจ่งไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จ่งไว้ให้ผู้เพิ่นมาทีหลังเพิ่นได้เก็บไปนำ อันเจ้าของมาก่อนก็เอาดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ว้าว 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 เห็ด เบิ่ง ปาด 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 พี่น้อง อันนี้เพิ่นยังน้อยๆ เอาเพิ่นไว้ เฮามาหาเอาตั้งแต่งามๆ นี่พี่น้อง อันใดบ่งามข้อยก็สิบ่เอาเด้อบาดทีนี้ เห็ดงามปานนี้ เห็ดทั้งเยอะทั้งสวยนี่ พุ้นน่ะ ขึ้นเขามื้อใดก็โชคดีมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย ยายพร เบิ่ง เบิ่งฮอยอัน สงสัยสิแม่นฮอยอัน อิหยังเพิ่นมาเขี่ยอัน ถ้าว่าฮอยนกก็คือสิเขี่ยคักแท้พี่น้องนี่ เบิ่ง โอ้ย เห็ดงามคักบาดทีนี้ น้องเอ้ย เบิ่ง มาพ้อเห็ดงาม แบตเตอรี่กะเบิดทีนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยสิเก็บแล้วข้อยสิไปนั่งปาดขา ตัดขาอยู่เฮือนให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามคักงามแน่ มื้อใหม่ข้อยสิขึ้นมาอีก จักสิทันบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ โอเคเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง สะออนแต่ขาเห็ดเพิ่นสามสี่ห้าดอกหั้นแหมพี่น้อง จำได้บ่ ที่ยายพรเก็บขึ้นมาห้าดอกหั้นแหม เบิ่งแหน่ ขาเพิ่นโพดพออีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่ง อันนี้พันธุ์ใหญ่พี่น้อง อันนี้พันธุ์สายพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่เห็ดนะ ว่าสิตัดขาให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็เลยบ่ได้อันถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอา ยายพรกะสรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวยายพรกะจะแบ่งไว้ให้กินนำ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เอา เก็บไปแจกผู้เฒ่าไปนำพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเลยค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ